มานะคะเพื่อนๆเดินไปตลาดกัน นี่โอ้ย ดูไม่เรียบร้อยเลยตั้งใจ ไม่ยังไม่อันนี้เลยเนาะว่าจะอาบน้ำสักหน่อย จ๊ะเอ๋ โอ้ยสวยอะเสร็จหรือยังคะ ว่าน่านเห็นไหม ไปตลาดแป๊บ ไปตลาดแป๊บเดี๋ยวมาคุย เดี๋ยวสิเพื่อนๆไม่ได้นั่นเลยอยากนึกไปก็ไปเลยนะคะมาเด้อไปตลาดกันนะคะฝนลมกำลังจะตกแล้วนะคะ มันลมไอ มันเหมือนฝนจะตกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ลมเย็นลมเย็นเย็นเว้ยมาแล้วนะคะวันนี้ไม่ได้ปั่นจักรยานนะคะเดินมาเนาะ ว่าจะมาเรียกพี่วินเนาะไม่เห็นวินมาสักซีน่ะ ก็เลยเดินนะคะ ก็เลยเดินเดินบ้างดีกว่าเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆเนาะ ติด ติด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  เดินออกกำลังกายมาเรื่อยๆนะคะเดินตึ้งตึ้ง เดินตึ้งตึ้ง ไปตลาดกันเด้อค่ะพี่น้อง ก็ กะว่าอันนี้เนาะ มาเลยไม่เรียกวินก็เดินมาก็แป๊บเดียวนะคะไม่ไกลหรอกเนาะแค่ประมาณ ไม่ถึง เนี่ยเดินมา1 นาที เดินมา1 นาทีก็ถึงตรงนี้แล้ว เดินมา1 นาทีก็ถึงนี้แล้วนะแค่2 นาที2 นาทีก็ถึงตลาดแล้วตึ๊ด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 เราจะขึ้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะนี่ทั้งเป็นบ้านนี่ นะคะ แล้วก็ถึงเนี้ยถนนบางนา นี่เห็นไหมคะ รถตอนนี้รถกำลังติดนะคะ วันนี้รถเยอะหน่อยเนาะตอนเย็นเนาะทุก ทีตอนนี้รถก็กำลังจะ รถก็ทยอยไอ้นี่กันแล้วนะแต่ช่วงนี้โรงงานก็ เยอะเนาะ นี่ไงคะ เดินมาแป๊บเดียวตรงนี้ก็ แมคโคร แม่เอ้ยโฮมโปรโลตัส โฮมโปรโลตัสอันนี้ก็ ไปตรงนี้ก็ตลาดนี่ค่ะโฮมโปรอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยค่ะใกล้ๆเนี่ย อันนี้เป็นศาล อะไรนะ สมาคมตระกูลหลี่นะคะตรงนี้เนาะ นี่นะคะใกล้ๆนี่ ดู เห็นทุ่มลมตก นี่ตรงนี้แป๊บเดียวเองเนี่ยเดินมา ตอนนี้ก็ประมาณ 3 นาทีแล้วเนาะ ตืดตืดตืด ตืดตืด มาถึงตลาดแล้วคนค่ะ เดินมาแป๊บเดียวเนาะเดี๋ยวมาหาอะไรทานด้วย ไม่ได้ นี่ไงคะ ตรงนี้ โฮมโปรโลตัสนะคะตรงนี้ใกล้ๆ แต่ก็นี่ แมคโครใกล้ๆนะคะ ตรงนี้เองแล้วก็บ้านก็ตรงนี้เองมาไกลๆแป๊บเดียวนะ มาเป็นนิดเดียวก็ถึงแล้วแล้วก็เดินมาก็สบายติดติดตีติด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  นะคะประมาณนี้ค่ะจะเดินมากับลาลา ประมาณนี้นะคะ เนี่ยแต่ตอนข้างทางก็มีแม่ค้าก็ขายนะคะแต่ถ้าเป็นวันจันทร์นะตรงนี้ก็โล่งเลยนะคะ โล่งค่ะมันก็ไม่ได้ให้ขายตรงนี้นะ เห็นไหมติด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  ลาลานะคะ แต่ก็เป็นผู้หญิงแบบนี้แหละ ลาลาเนาะ นี่ดูทางนี้นะคะ ทางนี้ รถลาอยู่ โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกทั้งหลายศอกหลายวา รถลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงวัวฝูงควายบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหล ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา นี่พ่อค้าสุดหล่อคนนี้ค่ะ <laughs> จะมาคุยกันตรงนี้ โอ้โหนี่หรือบางกอก พิษกับบ้านนอกแต่หลายศอกหลายวา รถรา มาถึงตรงนี้แล้วเรียนก็จะมา ร้านแว่นนะคะ ร้านแว่นนะคะ <laughs> เอ้า เหรอ ไม่เจอเลยอ่ะเป็นยังไงสบายดี แว่นหักอะที่พี่ นี่นะคะมาดูทางแว่นอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองแป๊บเดียวบายบายแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ